กลับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็นำพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่อกวีอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ ที่ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างนะครับ ถ้าพูดถึงพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มอกวีนะครับในแม่พิมพ์วัดระฆังเนี่ยนะครับมีหลายแม่พิมพ์นะครับมีอยู่หลายแม่พิมพ์นะ สังเกตดูให้ดีนะครับบางแม่พิมพ์จะมีติ่งหูนะครับติดชัดบางแม่พิมพ์ก็จะไม่มีลักษณะติ่งหูทางด้านซ้ายนะครับ นะแต่ใจหลักสำคัญนะครับเราต้องดูที่องค์ประกอบของเนื้อปูนเป็นหลักนะครับ เราไม่ได้ไปดูที่ ตำหนิในพิมพ์หรือเส้นสายนะครับพิมพ์ทรงมาเป็นองค์ประกอบ นะครับในการพิจารณาพระแท้ นะครับ พระองค์นี้ก็เป็นของแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับที่ส่งมาให้ผมนำมาโปรโมทนะครับผมก็ถือโอกาสนำมาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้ด้วยนะครับ องค์นี้เจ้าของเปิดไว้ หมื่นห้าพัน นะครับเพื่อนไม่แพงเลย นะครับ นะ หมื่นห้าพัน พระแท้สามารถจะนำไปขึ้นคอได้บูชาได้นะครับสวยด้วยนะครับพระนี่สมบูรณ์นะสีสันวรรณะก็สวยนะครับออกอ่าเหลืองอมน้ำตาลนะครับน้ำว่านนะครับกับน้ำมันตังอิ้ว นะครับก้อนเนื้ออย่างนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ นี่คือพระที่สร้างยุคปลายนะครับยุคปลายก็หนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปนะครับ สังเกตด้วยดีนะครับแม่พิมพ์เนี่ยนะครับอกวีเนี่ยนะครับจะไม่มีร่องเห็นไหม เพื่อนๆดูลักษณะแม่พิมพ์นี้นะครับ นะเห็นไหมบริเวณลำตัวนะลำตัวเนี่ยหน้าอกเนี่ย เห็นไหมจะคอดนะครับ จะไม่เหมือนบางแม่พิมพ์นะครับบางแม่พิมพ์เนี่ยเป็นรูปตัววีอย่างนี้เลยนะครับ แต่พุทธศิลป์เนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้แกะแม่พิมพ์เดียวนะครับในพิมพ์ใหญ่อกวีเกศทะลุซุ้มนะฮะ ทีนี้เมื่อเราแยกพิมพ์แล้วนะครับเรามาดูอะไรดูองค์ประกอบของเนื้อปูนนะครับองค์ประกอบของเนื้อพระนะ เนื้อพระก็ใช้สัดส่วนของปูนดิบนะครับผสมน้ำมันตังยิ้วผสมน้ำว่านลงไปนะครับผสมน้ำว่าน นะเราก็เห็นกลุ่มน้ำว่านเหลืองๆเห็นไหมนะครับนี่คือกลุ่มน้ำว่านนะครับเมื่อเนื้อปูนเนื้อพระแห้งนะครับสีน้ำว่าน นะหรือน้ำว่านเนี่ยนะครับน้ำมันตังยิ้วเนี่ยเขาก็จะระเหยขึ้นมาเคลือบพื้นผิวนะครับนั่นคือธรรมชาติความเก่า ของพระเลยนะครับ องค์ประกอบของปูนเห็นไหมหนึ่งเราดูความแห้งเก่าตามสภาพอย่างเห็นได้ชัดเห็นไหมเราดูการหดตัวยุบตัว ของเนื้อพระ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมก็จะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอ่ะนะครับนี่คือความเก่าตามสภาพ เห็นไหมเพื่อนๆดูนะครับเห็นระดับการงอกของเนื้อปูนไหมครับเนี่ยที่เป็นเม็ดๆปดๆเล็กๆเนี่ยเห็นไหมที่ปูดขึ้นมานี่คือลักษณะการงอกของปูนดิบทั้งนั้น เห็นไหมเราจะเห็นเลยนะครับ เนี่ยเมื่อเราขยายนะครับดูรายละเอียดเนี่ยนะ ที่ผมพยายามถ่ายภาพชัดๆเพื่อนๆได้ดูเนี่ยนะครับเราดูกายภาพเราเนี่ย เห็นไหม พระองค์นี้ถามว่าลงรักไหมก็ลงรักนะครับเป็นพระที่ลงรักมานะ เนี่ยองค์ประกอบนะครับที่เราจะแยกแท้เก๊ได้ ความเก่าตามสภาพความแห้งเก่าที่เกิดขึ้น เห็นไหมเราจะเห็นการหดตัวยุบตัวของเนื้อปูนเนื้อพระนี่เกิดขึ้นเยอะ นะครับนี่คือพระที่ใช้ปูนดิบ นะปูนดิบผสมน้ำมันผสมน้ำว่าน นะครับผสมน้ำว่าน เนี่ยมีรักเก่าอยู่ลงเรืออยู่บ้าง เนี่ยเห็นไหม นี่ครับ แล้วดูการหดตัวของซุ้มสิครับ เนี่ย หดเหี่ยวแล้วก็มีระดับการงอกของเนื้อปูน นะเป็นเม็ดเป็นกระจุกเป็นกระจะเพียบเลยเห็นไหมนี่ นะครับ เนี่ยกายภาพอย่างเงี้ยมันต้องเกิดขึ้นตามสภาพและกาลเวลานะ ไม่ว่า คุณจะไปทำเก๊ไปตกแต่งเก๊ได้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม ตาเปล่าแทบจะมองไม่เห็นกล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับถ้าไม่ชัดจริงนะ กายภาพของเม็ดปูนดิบเนี่ยนะครับต้องใช้กำลังขยายสามร้อยเท่าห้าร้อยเท่านะครับถึงจะเห็นชัดเจนนะครับ นี่ภาพถ่ายธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับประมาณ หกสิบเท่านะหรือหนึ่งร้อยเท่านะเราก็เห็นกายภาพที่จริงมันมีกายภาพที่เล็กลึกลงไปอีกนะครับเพื่อนนะรายละเอียดที่เล็กลึกลงไปอีกนะ นะครับในเนื้อเนี่ย นะครับอันนั้นเราต้องใช้กล้องกำลังขยายสูงนะแต่ลักษณะเนื้ออย่างนี้เราก็ดูองค์ประกอบหรือกายภาพเบื้องต้นได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูความแห้งเก่านะดูสีสันวันนะ เป็นธรรมชาติเห็นไหม นะครับ สีน้ำว่านที่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเป็นธรรมชาติ นะครับ สีสันวันนะในแต่ละจุดขององค์พระ ไม่เท่ากัน นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสีบริเวณนี้จะเข้มเห็นไหมมาไล่มาตรงนี้จะอ่อนลงนะครับเพราะน้ำว่านที่ระเหยขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่สามารถจะไปกำหนดให้เขาได้นะครับว่า สีมันต้องขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับขึ้นอยู่กับสัดส่วนนะครับที่เขาปั้นผสมผสานเนื้อปูนเนื้อพระนั่นเองกับมวลสารน้ำมันน้ำว่าน นะครับ เนี่ยคือความแตกต่าง และให้สังเกตด้วยดีนะครับในแม่พิมพ์นี้นะครับ นะ ซุ้มเนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมจะเห็นเป็นลักษณะการ หักนะฮะเอียงขึ้นไปเลยนะครับ ในแม่พิมพ์นี้ ก็เป็นแม่พิมพ์เดียวที่ผมใช้อยู่นะครับ และพระแม่พิมพ์นี้นะครับผมบอกได้เลยว่า พุทธคุณสูงนะครับ เด่นในด้านอะไรบ้างนะฮะที่ผมมีประสบการณ์และก็ใช้อยู่ตลอดนะครับบูชาอยู่ตลอดนะหนึ่งด้านการงานด้านการเงินนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับเพื่อนๆผมบอกได้เลยนะครับ ผมมีพระสมเด็จหลายองค์นะครับมีหลายแม่พิมพ์ นะที่ถูกโฉลกกับผมมากที่สุดก็คือแม่พิมพ์เนี่ย นะครับ องค์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับองค์นี้สวยกว่าเยอะนะครับถ้าพูดถึงสีสันวรรณะ นะครับ องค์นี้สวยกว่านะครับของเพื่อนๆเนี่ยแต่พระที่ผมห้อยนะครับและถูกโฉลกกับผมที่สุดก็คือแม่พิมพ์นี้แหละนะครับแล้วก็เหมือนกันเป๊ะนะครับพุทธศิลป์นี่เหมือนกันเลย นะซุ้มนี่จะหักตรงเนี้ย นะสังเกตดูนะครับจะหักงอไปเลยนะครับเหมือนซุ้มอ่ะ เนี่ยนะครับบางแม่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่อกวีเหมือนกันนะครับซุ้มตรงเนี้ยจะไม่เป็นลักษณะหักคอนะครับเห็นไหม เบานี่ก็ตรงไปแล้วก็ค่อยไปเอียงเลยนะครับแต่องค์นี้จะมีลักษณะ นะในแม่พิมพ์เนี้ย ที่เป็นแม่พิมพ์เดียวกับที่ผมใช้เนี่ยนะครับและอกก็เหมือนกันนะครับ จะไม่มีร่องนะครับจะไม่มีร่อง นะ เนี่ยผมอยากจะแนะนำเลยนะครับเพื่อนก็แต่ว่าขึ้นอยู่กับอ่าแฟนๆพระเครื่องนะครับบางคนนะถูกโฉลกกับพระองค์ที่ตัวเองบูชาศรัทธาอยู่เนี่ยนะครับ นะประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะ นะครับที่เกิดขึ้นกับตัวเอง นะครับ เนี่ยทั้งด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะมีอยู่ตอน ต้นปีนะปีใหม่ผมขี่รถกลับใต้เนี่ย นะ ก็บูชาพระแม่พิมพ์เดียวแหละองค์นี้ที่ผมติดตัวตลอดเนี่ยนะ รถนี่ตกหลุมกระทะนะครับ คือ รถนี่ ลอยขึ้นไปเลยนะครับบังคับพวงมาลัยไม่อยู่แล้ว นะ มาประมาณร้อยยี่ร้อยร้อยยี่นะฮะ แล้วก็ไปตกแอ่งกระทะแถวสุราษฎร์เนี่ยนะครับ คือรถพอมันเหินอย่างเงี้ยนะครับล้อมันไม่ได้เกาะกับถนนเนี่ยพวงมาลัยเอาไม่อยู่แล้วนะครับ นะ จะตกข้างทาง แต่นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคุมรถไม่อยู่แล้ว อยู่ดีรถเด้งกลับมาบนเลนเฉยเลย เนี่ยนะครับอันนี้ประสบการณ์ที่เราที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับ องค์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมเช่ามาไม่แพงนะครับ พระที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับไม่ได้พระหลักแสนหลักล้านอะไรนะครับผมเช่ามาแค่หลักร้อย นะ เนี่ยเช่ามาจากตลาดนัดนะครับผมมาห้อยนี่ถูกโฉลกมากนะครับ แม่พิมพ์เดียวกันเลย องค์ที่ผมเช่ามาองค์อื่นที่แพงๆเนี่ยนะครับผมแค่เก็บสะสมแต่ผมไม่ได้บูชาเทียบเท่าองค์นี้นะ องค์นี้นี่ติดตัวตลอด นะครับก็เคยลงคลิปไปเมื่อปีที่แล้วนะครับพระองค์ที่ผมใช้เนี่ยนะ องค์นี้สวยกว่าเยอะ นะครับแต่มีความเก่าเหมือนกัน องค์ที่ผมใช้นี่มีปูนสุกเยอะนะครับปูนสุกจะขึ้นเยอะเพราะว่าเขาผสม เนื้อพระนะครับกับปูนสุกกับปูนดิบนะครับผสมลงไปเยอะ นะปูนสุกจะขึ้นเยอะองค์นี้แก่ปูนดิบนะครับพระองค์นี้ค่อนข้างแก่ปูนดิบนะครับ ใครอยากจะบูชาเนี่ยนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะ ห้อยแล้วถูกโฉลกนะครับด้านการงานการเงินนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับพุทธคุณต่างๆนะเดินทางไปไหนใกล้ๆนะครับอาราธนาขึ้นคอติดตัวได้ นะครับ เนี่ยอันนี้ประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังนะครับที่เกิดกับตัวผมเองนะที่ผมเนี่ยเกิดมากับตัวผมเองเนี่ยนะครับ ตอนนั้นตกใจหมดเลยนะ คิดว่าโอ้โหพลิกแน่นอน แต่นะครับอยู่ดีๆรถเนี่ยนะครับ กระเด้งกลับมา เข้าเลนนะครับรถมันก็เลยไม่ตกขอบถนน นะครับเนี่ยประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับ เนี่ย อุบัติเหตุนะครับมันเกิดขึ้นได้โดยเราเนี่ยนะครับขนาดเราระมัดระวังแล้วนะ นะครับมันก็เกิดขึ้นได้ นะครับ ปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับอ่า ที่เกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลประสบการณ์เนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันเลยเท่ากันหรอก แค่แต่ละคนนะครับไปเด่นทางด้านอื่นนะ แต่สิ่งที่เราพบเจอนะครับของผมเนี่ยนะที่ผมบูชาอยู่เนี่ยนะก็คือด้านการงานการเงินด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็อยากจะฝากกับเพื่อนๆนะก็คือแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าแม่พิมพ์นี้ที่ผมบูชาเนี่ยนะครับมีประสบการณ์มาอย่างนี้ นะครับและเป็นพิมพ์เดียวกันเลย นะครับเป็นพิมพ์เดียวกัน นะครับ องค์นี้ที่จริงอ่ะนะครับหมื่นกว่าบาทเนี่ยผมอยากจะเก็บไว้นะครับแต่ ที่นำมาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมในวันนี้นะครับก็คืออยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าแม่พิมพ์นี้ที่เราเคยบูชาเราใช้เนี่ยนะครับ มีประสบการณ์ด้านใดบ้างนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ที่อยากจะได้พระสมเด็จของแท้นะครับขึ้นคอสักองค์เนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับองค์นี้นะราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับเพื่อนสามารถจับต้องได้แล้วก็เก่าแท้ดูง่ายด้วยนะครับเห็นไหมดูลักษณะการงอกของเนื้อปูน เนี่ยนะครับของเก๊ไม่สามารถจะทำเลียนแบบได้ แล้วพระนี่ค่อนข้างจะแก่ปูนดิบนะครับเนี่ยเป็นพระโซนที่เนื้อแกร่งแต่มีความฉ่ำมีความนวลนะครับเพราะมีน้ำว่านเห็นไหม สีน้ำว่านก็ออกเหลืองๆนวลๆนะครับ เห็นไหมเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับน้ำว่านเหลืองๆนวลๆนะครับ สวยดูง่ายนะครับเนี่ยคือแท้ดูง่ายเลย เวลาเมื่อพิจารณาเห็นไหมเราเห็นลักษณะการหดตัวของเส้นสายลายพิมพ์ ดูฐานนี่ครับหดอย่างเดียวไม่พอเหี่ยวย่นด้วยนะครับยุบตัวหดตัวเพื่อนดูนะครับเห็นไหมเนี่ยพระแท้ที่เราเห็นเราเราส่องเนี่ยครับเราสามารถพิจารณากายภาพเนี่ยนะได้ง่ายเลย นะครับ ดูเม็ดปูนอันนี้ผมว่าไม่ใช่เม็ดผงนะครับนี่เป็นก้อนปูน นะครับก้อนปูนที่แห้งๆเขาอาจจะตำใส่ลงไปด้วยนะครับเมื่อเนื้อพระนะครับหดตัวเห็นไหมก็จะเกิดช่องว่างนะครับทำให้เม็ดมวลสารที่เป็นก้อนเนี่ยนะครับเห็นไหม อ่าลอยนะครับเนื่องจากปูนเนี่ยหดตัวเยอะ เนี่ยนะครับนี่คือธรรมชาติเห็นไหม ตอนที่สร้างพระเนี่ยนะครับเม็ดอย่างเงี้ยมันก็ติดอยู่กับเนื้อปูนนะครับแต่เมื่อเนื้อปูนคายน้ำคายความชื้นนะครับมันก็จะหดตัวยุบตัวลงไปนะครับนี่คือกายภาพที่เรา สามารถดูและก็พิจารณาได้นะครับ พิจารณาได้ มวลสารค่อนข้างจะละเอียดนะครับเพื่อนพระองค์นี้มวลสารเยอะนะครับแต่มวลสารค่อนข้างละเอียดไม่เป็นเม็ดใหญ่ๆนะ ดูอย่างเงี้ยแยกมวลสารนะครับมันอยู่ในเนื้อนะมองไม่เห็นหรอก นะครับเราดูกายภาพโดยรวมของปูนอย่างเดียว เนี่ยว่าปูนเก่าร้อยกว่าปีนะครับ กายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมฮะ เห็นได้ชัดเลย ระดับการงอกของเนื้อพระนะครับ เห็นได้ชัดเจน อ่าทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นหลังลายไม้นะครับเห็นไหมร่องรอยการกดนะครับ ที่เขาเรียกว่าหลังกาบหมากแต่ที่จริงอะนะครับ มันเป็นลายไม้ร่องรอยการกด เนี่ยนะครับดูความแห้งเนี่ยมีรักนะครับพระนี่ลงรักนะครับแต่รักนี่ลอกล่อนไปแล้ว ดูความเหี่ยวย่นของเนื้อ เนี่ยถ้าดูให้ดีเห็นไหมเราจะเห็นปูนสุกนะครับแคลไซต์ในปูนสุกขึ้นบ้าง เนี่ยนะครับ สีเห็นไหมบริเวณนี้ฉ่ำนะครับถึงน้ำว่าน เห็นไหมสีก็จะขึ้นจัด เห็นไหม ความสม่ำเสมอของสีสันวรรณะที่เกิดขึ้นในพระแท้นะครับไม่ใช่ว่าสีจะจัดทั้งองค์นะครับ นี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองตามสัดส่วนของเนื้อพระนะครับ ของน้ำมันน้ำว่านที่มีอยู่ ไอ้พระที่โทนสีนะครับหน้าหลังเหมือนกันเป๊ะเนี่ยนะครับ ต้องข้อควรระวังให้ดี เพราะว่าอะไร เพราะน้ำว่านนะครับมันงอกระเหยมันเปลี่ยนแปลงกายภาพนะต้องพระนี่ต้องหดแห้งเก่านะครับเกิดการคายน้ำคายความชื้น แต่พระเก๊นะครับมันใช้เนื้อปูนเนี่ยอาจจะใช้ปูนเปลือกหอยด้วยนะครับแล้วก็ปั้นผสมสีไปเลยนะครับสีเนี่ยนะครับในพระแท้เนี่ย นะฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วของแท้นะครับสีไม่จะไม่สม่ำเสมอกันทั้งองค์หรอกนะครับนะมีเหมือนกันนะครับแต่มีน้อย นะเพื่อนๆดูง่ายๆเนี่ยนะครับความหลากหลายของสีเนี่ยเห็นไหมที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราดูบริเวณนี้เห็นไหมน้ำว่านนี่จะมาปกคลุมบริเวณนี้เยอะ พอไล่ลงมาบริเวณนี้เห็นไหมก็จะอ่อนลงไม่เข้มเท่าไหร่ นะครับเนี่ยขึ้นอยู่กับสัดส่วนนะครับของน้ำมันน้ำว่านที่อยู่ในองค์พระว่ามันจะปกคลุมตรงไหนเยอะอันนี้ไม่สามารถไปกำหนดเขาได้ นะครับไม่สามารถไปกำหนดได้ นะเพราะว่าคนที่ทำพระเนี่ยมันร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับไม่หลงเหลืออยู่แล้วไงนะเราก็ไม่รู้เขาผสมสัดส่วนยังไงนะครับ นะ แล้วแต่ละคนที่ทำนะครับผสมน้ำมันน้ำว่านในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันก็เป็นไปได้ นะครับที่ทำให้เนื้อพระสีพระเนี่ยออกมาแตกต่างกันนะครับ แต่ใจหลักสำคัญเนี่ยเราต้องดูองค์ประกอบของปูนเห็นไหมความเหี่ยวย่นความหดแห้งเก่านะครับที่เกิดขึ้น เนี่ยใครจะมาทำเก๊ได้ล่ะครับ เห็นไหม เนี่ยบริเวณนี้มีปูนสุกบ้างนะครับครับไซส์ในปูนสุกที่ขึ้นเป็นฝ้าขาวๆนะครับ นะก็มีอยู่ในเนื้อบ้างแต่เนื้อพระเนี่ยเห็นไหมค่อนข้างจะแกะปูนดิบ นะครับเนื้อค่อนข้างแกร่ง นี่คือพระแท้นะครับอีกหนึ่งตัวอย่างพิมพ์ใหญ่อกวีเกตลุซุ้มนะครับท่านเพื่อนเจออย่างนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าขึ้นคอได้นะครับขึ้นคอได้แน่นอน นะครับแล้วพระแม่พิมพ์นี้ในวาระนี้ที่สร้างเนี่ยนะครับ พุทธคุณสูงนะครับผมว่าพุทธคุณสูงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับ พุทธคุณสูง นะ ทางด้านการงานการเงินนะครับด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คือองค์ที่ผมใช้แล้วเกิดประสบการณ์นะครับผมก็มาเล่าสู่ให้ฟังนะครับ แต่พระที่เราบูชานะครับ ถ้าประสบการณ์ด้าน อุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ยนะครับไม่เกิดดีกว่านะครับเพื่อนไม่เกิดดีกว่าอันนี้สิ่งที่เกิดแล้วที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับแต่ก็ปลอดภัยนะไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับนี่คือเราแคล้วคลาด นะครับคำว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะ บางคนเนี่ย นะครับอาจจะเจ็บก็จริงนะครับอ่าบางคนอาจจะเกิดขึ้นเจ็บนะแต่ไม่ตายอะไรเงี้ยนะประสบการณ์มันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่แต่พุทธคุณเนี่ยนะครับให้แคล้วคลาดดีกว่านะครับก็พูดง่ายๆว่าอยู่ยงคงกระพันนะครับ อ่าด้านอยู่ยงคงกระพันเนี่ยนะครับ ยิงไม่เข้านะแต่เจ็บไหมครับนะถ้าโดนก็ไปเจ็บนะครับ แต่กลับไม่โดนดีกว่านะ แคล้วคลาดปลอดภัยไปเลยนะไม่โดนดีกว่า ถูกไหมฮะ นะครับอันนี้พุทธคุณอย่างเงี้ยนะครับดีกว่านะครับดีกว่า นะด้านอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าพระเกจินะครับในเมืองไทยนะหลายๆคณาจารย์เนี่ยศึกษาสายเวทมานี่นะครับ ก็มีความหลากหลาย นะสมเด็จพระจารย์โตท่านนะครับด้านพุทธคุณ นะ บางคนก็ได้ทุกด้านนะครับครอบจักรวาลนะครอบพูดง่ายๆนะครับอ่า แคล้วคลาดปลอดภัยนะบางคนก็ว่าอยู่ยงคงกระพันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์เกิดกับใครไม่เหมือนกันนะครับประสบการณ์ด้านหน้าที่การงานนะครับอันนี้ผมว่า มาเด่นทางด้านนี้เลยนะครับในพระสมเด็จนะครับหน้าที่การงานนะ นะครับ อันนี้ผมว่ามาเด่นเลยนะครับ ที่เราบูชาแล้วนะครับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็มาเล่าสู่ให้เพื่อนได้ฟังนะครับ ท่านอาจจะไปเจอนะครับแม่พิมพ์เดียวกัน สีสันวนะอ่อนเข้มกว่านี้ก็มีนะครับเพื่อนนะก็ให้ดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการพิจารณาและเก็บสะสมพระแท้นะครับในกลุ่มพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกวีเกศทะลุซุ้มอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับวันนี้นะครับ และองค์นี้นะฮะแล้วใครอยากเก็บสะสมนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะที่ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับเจ้าของตั้งราคาว่าไม่แพงนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ นะและมั่นใจได้ว่าพระองค์นี้แท้แน่นอนนะครับเพื่อนโอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ